โดยที่ไม่อิงเรื่องการพนัน เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีเรื่องการประกาศคะแนน คะแนนเราจะเก็บทุกยกเหมือนชิงแชมป์ ยกที่1ต่อยเสร็จเก็บคะแนนเอามาให้ตรงประธานผู้ชี้ขาดรวบรวมคะแนน ยกที่2ต่อยเสร็จเก็บคะแนน ยกที่3ต่อยเสร็จเก็บคะแนน เราได้คิดวิธีการ ที่จะ เริ่มทำและทดสอบงานนี้เป็นงานแรก จะอย่างไรก็ตามเราได้ตกลงกันไว้แล้วในส่วนของกรรมการกับผู้ใหญ่ที่ให้นโยบายนี้มาว่า เมื่อหมด3ยกมวยขึ้นยกที่4คะแนนจะประกาศขึ้นที่จอ กับทางบ้านทีวี สมมติไอ้สมิงเดชต่อยไก่เจ้าเพชรอนุวัฒน์ ต่อยหมด3ยก แพ้ชนะกันคนละ คะแนนก็ได้ ไอ้เจ้าสมิงเดช29ไอ้เจ้านี่ได้28นะ ไอ้นี่28คะแนนมันจะขึ้น ทำให้พี่เลี้ยงกับนักมวยจะต้องรับรู้ว่า นักมวยมุมแดง3ยกเนี่ยมันจะไปโชว์ตอนขึ้นยกที่4นะครับมันจะโชว์ว่าใครเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์ที่เราทำเช่นนี้เราเพื่อต้องการให้คะแนนไม่เป็นความลับอีกต่อไป เรานโยบายผู้ใหญ่ ให้มาว่า ถ้าใครดูมวยทั่วโลกจะต้องดูมวยเหมือนกันหมด การพนัน เราไม่ห้ามคนเล่นเล่นไปเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าไอ้เจ้าสมิงเดชนำอยู่3ยก1คะแนนไอ้เพชรอนุวัฒน์เป็นผู้ตามพี่เลี้ยงมุมน้ำเงินก็จะต้องทำอย่างไร ต้องบอกเพชรอนุวัฒน์ยกนี้เองต้องเข้าไป ทำให้มากที่สุด ให้เองต้องเป็นผู้ชนะถูกไหมนะถูกไหมถ้าเพชรอนุวัฒน์มุมน้ำเงินที่3ยกแพ้เขา1คะแนนไม่ทำตามจิ๋วมาแพ้อีกคะแนนหนึ่งก็โอกาสที่จะชนะเนี่ยหมดไปละถูกไหมนอกจากมาได้นับยก5ถึงมาคะแนนมันถึงจะมาเสมอกัน สิ่งที่เราทำเนี่ย คะแนนเราตกลงกันไว้ว่า3ยกประกาศ คะแนนจะไปขึ้นตอนยกที่4เพื่อโชว์ให้รู้ว่ายกที่4เนี่ยนักมวยผู้นำกับผู้ตามจะต้องเป็นอย่างไรถ้าอาจารย์โด่งเป็น เจ้าสมิงเดชแม้จะนำไปแล้ว1แต้มอาจารย์โด่งก็จะไม่ประคองอาจารย์โด่งจะสู้อีกเพราะเพื่อที่อาจารย์โด่งจะเป็นผู้ชนะในยกที่4ถ้าอาจารย์โด่งชนะในยกที่4อีกจิ๋วอาจารย์โด่งก็เหมือนชนะค่อนตัวละถูกต้องไหม วัตถุประสงค์เราทำตรงนี้เราเพื่อต้องการให้คะแนนนักมวยต่อยกันสนุกคนเล่นเล่นอย่างไรตรงอาจารย์โด่งคุยกันแล้ว เราไม่ซีเรียสเล่นเล่นไปแต่เราจะตัดสินตามภาพการต่อสู้ แต่คะแนนยก4กับยก5ต้องขออนุญาต เราจะยังไม่ประกาศคะแนน มวยยก4ต่อยเสร็จเก็บคะแนนมาให้มารวมยก5ต่อยเสร็จเก็บมาให้รวม แล้วก็จะมีการประกาศคะแนน นะ เราจะประกาศคะแนนเมื่อต่อย3ยกเสร็จให้รู้ว่าใครเป็นผู้นำผู้ตามผู้ตามพอยกที่4ออกมาก็ต้องพยายามที่จะทำให้มันมาตีเสมอที่ใช่ไหม ใครเป็นผู้นำก็ไม่ได้หมายความว่าเองจะต้องมาประคองและไม่ต่อย เพราะถ้าเองทำเป็นผู้ชนะอีกในยกที่4เท่ากับเราชนะไปค่อนตัวแล้ว มีโอกาสจะเป็นผู้ชนะ วัตถุประสงค์ที่ทำวันนี้เราพยายามจะ ให้มวยต่อยสนุกเป็นนโยบายของผู้ใหญ่ เรามาทำเนี่ยทำเฉพาะ ในเกมของ อีเวนต์หรือการแข่งขันที่ไปขอเงินจากกองทุนพัฒนากีฬาชาตินะครับ มาเราเริ่มทดลอง วันนี้ อีก2วันถ้าตรงไหนมันดีเราก็ทำต่ออันนี้เป็นการทดลอง ถ้าตรงไหนไม่ดีพวกเราก็จะนำเสนอแล้วก็มาคิดกันใหม่ว่าทำอย่างไรจิ้วที่มวยมันจะต่อยสนุกเพื่อให้คนทั่วโลกดูว่า muaythai มันดูและเข้าใจเหมือนกันหมด วันนี้เราต้องยอมรับการพนันทำให้บางทีคนดูมวยไม่เป็นสามารถพยัคฆ์อรุณมาบอกผมดูมวยไม่เป็น อายเลยนะยอดมวยมาพูดคำนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์โด่งขอความร่วมมือเพื่อวงการมวย เพื่อพวกเราอาจารย์โด่งบอกทีมงานแล้วก็คุยกันแล้วเราพยายามจะตัดสินตามภาพต่อสู้นะครับ ใครทำเยอะคะแนนออกใครทำเพราะนั้น ตัดสินตามกฎกติกา6ข้อเหมือนเดิมนะครับอาวุธที่ออกเข้าเป้านะครับ วันนี้พยายามจะบอกว่า บางอย่างที่คนดูมวยซึ่งเป็นกลุ่มเล่นการพนันเขาเล่นกันบางอย่างเขาเล่นแล้วมันไม่ได้เอาภาพการต่อสู้มาตัดสิน ก็เลยทำให้เกิดปัญหาแล้วผู้ใหญ่เนี่ยเห็นภาพที่มันเกิดปัญหาอยู่บ่อยๆท่านเลยสะท้อนมาว่าอยากทำตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ พี่เลี้ยง หัวหน้าค่าย พร้อมกับลูกหลานนักมวยต้องช่วยกันต่อยกัน นักกรรมการพร้อมที่จะเซฟพวกเราถ้าสู้กันไม่ได้อาจารย์โด่งก็ไม่ให้ยำกันจนหมดสภาพหรอก